สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Light Up Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะมาคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกสาม ของชาวราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ถึง สิบสอง ธันวาคมนะคะ การทำนายดวงแบบนี้นะคะ จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เราไปติดตามแฟนเพจของอาจารย์หุย Mayflower กันด้วยนะ อาจารย์มีดวงรายวันทำนายทุกวันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับดวงของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ นะ ชาวราศีพิจิกนะคะดูเหมือนว่าจะมีความสับสนในในใจอะไรอยู่บางอย่างนะคะ เพราะว่าไพ่ประจำตัวที่ขึ้นมาทับตัวคุณเนี่ยจะมีสองรูปแบบนะคะ ก็คือ Ace of Wands นะคะ แล้วก็ Five of Cups นะคะ นะต้องบอกเลยว่าคุณชาวราศีพิจิกจะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นทำงานใหม่ เริ่มต้นชีวิตในรูปแบบใหม่นะคะ หรือว่าเจ้านายคุณนะคะ เอางานบางสิ่งบางอย่างมาให้คุณได้เริ่มต้นทำใหม่นะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันมีสิ่งใหม่ๆมา มันมีเรื่องของความตื่นเต้นความท้าทาย มีเรื่องของความไม่แน่ใจอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยเนี่ย คุณก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณกำลังรู้สึกเสียดายบางสิ่งบางอย่างอยู่นะมันเป็นความเสียดายบางสิ่งบางอย่างที่เสียหายไปแล้วนะคะ บางสิ่งที่มันแบบว่ามันคุณไม่สามารถที่จะเรียกร้องกลับคืนมาได้ หรืออาจจะเกิดความผิดพลาดบางอย่างขึ้น ซึ่งคุณไม่สามารถที่จะตัดใจได้นะคะ อันนี้นะคะอาจารย์อยากแนะนำคุณชาวราศีพิจิกว่า พยายามใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันนิดนึงนะคะ อะไรที่มันสูญหายหรือสูญเสียไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ช่างมันเถอะนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตกับสิ่งที่เหลืออยู่กับสิ่งที่คุณกำลังจะได้เริ่มต้น กับรูปแบบชีวิตใหม่ๆที่มันอาจจะพลิกผันและอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ใช้ชีวิตไปข้างหน้าอย่ามัวแต่หันไปมองอดีตเลยนะนะ อาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกจิตตก รู้สึกแบบว่าผิดหวังอยู่บ่อยๆ ในช่วงเดือนเดือนเดือนมีนาคมนี้นะคะ ก็พยายามทำใจว่างๆ พยายามมองมันแบบให้เหมือนเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนอกตัวคุณน่ะนะคะ เราใช้ชีวิตไปให้ได้นะคะ ประคับประคองจิตใจไว้ดี ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองนะคะ คุณได้ไพ่ The Fool นะบ่งบอกเลยว่าชาวพิจิกในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะ เรื่องของการใช้เงินใช้ทองคุณอาจจะเหลวไหลเกินไปนิดนึงนะคะ ใช้เงินตามใจตัวเองไปหน่อยนะคะ แล้วก็ขาดการวางแผนที่ดีนะคะ แล้วก็บางทีคุณก็รู้สึกเหมือนแบบใช้เงินแบบเหมือนแบบเด็กน้อยไร้เดียงสานะคะ คือมีเท่าไหร่เข้ากระเป๋ามาคุณก็ใช้ใช้ใช้ไม่คิดถึงวันข้างหน้าอะไรแบบนี้นะคะ ระวังว่าเดือนนี้นะ คุณอาจจะแบบชักหน้าไม่ถึงหลังได้นะ ต้นเดือนมีใช้ปลายเดือนเอาละมาม่าละอะไรละนะ ช่วงนี้นะเด็กๆในปกครองของคุณนะคะครอบทั้งแบบทั้งที่เป็นลูกน้องแล้วก็แบบเด็กๆในครอบครัวคุณหรือว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ย ช่วงนี้อาจจะทำให้คุณน่ะรู้สึกเหมือนกับว่าเงินมันหมดเพราะว่าเด็กๆอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างเยอะด้วย ต่อมานะคะไพ่ในภพกับสหัชชะนะคะ คุณได้ King of Swords นะ ตัวคุณกับสังคมเพื่อนฝูงนะคะหรือว่าคนใกล้ชิดเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเพื่อนคุณบางคนเนี่ยเขาเปลี่ยนไปอ่ะเขาอาจจะมีบุคลิกภาพที่แบบดูสุขุมขึ้นดูขรึมขึ้นนะคะหรือดูนิ่งๆไปนะคะหรือว่าบางทีเพื่อนคุณกลายบางคนอาจจะเป็นเหมือนเขาอาจจะแบบเหมือนเป็นเจ้านายคุณด้วยอะไรประมาณนี้เขาก็อาจจะต้องแบบเหมือนมีเรื่องของการวางตัวนะคะที่จะแบบวางตัวเป็นเจ้านายคุณอะไรประมาณนี้บางทีคุณก็ต้องทำความเข้าใจเขาไปเขาไปอยู่บ้างสถานการณ์ระหว่างคุณกับสังคมหรือคนรอบข้างช่วงนี้จะเหมือนแบบไม่ค่อยชื่นมื่นไม่ค่อยมีความสุขนักนะคะนะอาจจะมีความเครียดกับสังคมรอบข้างอยู่ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะช่วงนี้มีโอกาสที่เราจะได้ไปทำความรู้จักกับคนที่แบบเหมือนเป็นนายทหารนายตำรวจหรือว่าคนมีคนที่แบบเจ้าหน้าที่ระดับสูงในแบบในแวดวงข้าราชการอะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะคะ ต่อมาไพ่เนี่ยภพพันธุนะคะนะคุณได้ Nine of Wands นะถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะคะคุณอาจจะรู้สึกเหมือนแบบกำลังระวังตัวหรือกำลังระแวงคนในครอบครัวบางคนอยู่อะแล้วก็กำลังแบบอยู่ในช่วงที่คุณกำลังต้องอดทนกับพฤติกรรมของเขาอดทนกับเหตุการณ์ในบ้านอยู่พอสมควรนะคะนะแล้วก็เรื่องที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์นะบ้านรถที่ดินคอนโดอะไรพวกนี้นะคะระยะนี้ปัญหาต่างๆที่เข้ามาอาจจะอาจจะยังแบบแก้ไขไม่ได้นะคะอาจจะทำให้คุณอาจจะต้องเหมือนแบบต้องอดทนต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อนอะไรแบบนี้นะคะต่อมานะอ๋ออีกนิดนึงนะคะใครที่ขับรถขับลานะคะช่วงนี้นะอาจจะเหมือนแบบขับไปซ่อมไปรถมีปัญหาอยู่เรื่อยๆนะคะบ้านที่อยู่นะคะก็อาจจะต้องมีเรื่องของแบบจะมีจุดที่ต้องซ่อมแซมตรงนั้นตรงนี้อะไรพวกนี้เข้ามาด้วยอยู่เรื่อยๆนะต่อมานะคะไพ่ในภพปุตตะนะคะคุณได้ไพ่ The Tower อันนี้ต้องระวังนิดนึงว่าคนที่อายุน้อยกว่าลูกน้องบริวารสัตว์เลี้ยงนะอาจจะนำพาความเดือดร้อนเรื่องน่าตกอกตกใจต่างๆมาให้คุณลูกน้องคุณอาจจะกระด้างกระเดื่องนะคะอยู่ๆก็แข็งข้อคุณขึ้นมามีโอกาสที่จะจะแตกหักนะคะกับคนที่อายุน้อยกว่าด้วยใครที่มีลูกมีหลานก็ระวังอุบัติเหตุไว้ด้วยนะคะโดยเฉพาะอุบัติเหตุทางรถยนต์อุบัติเหตุตกจากที่สูงอะไรแบบนี้นะ ต่อมานะคะไพ่ในภพอรินะคะคุณได้ไพ่ Four of Pentacles นะ ปัญหาที่เข้ามาในระยะนี้นะคะอาจารย์อยากแนะนำคุณว่าชาวราศีพิจิกอะนะ คิดจะทำอะไรก็ทำนะคะอย่ามัวแต่ยึกยักยึกยักปัญหามานะคะคุณก็วางแผนเลยว่าคุณจะสู้หรือคุณจะถอยหรือคุณจะขอความช่วยเหลือคนอื่นอย่ามัวแต่นั่งเฉยๆอย่ามัวให้อย่ามัวแต่รอให้ปัญหาเนี่ยมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะคุณจะทำอะไรคุณก็ทำสักอย่างนึงนะคะแล้วก็อย่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาด้วยนะคะไม่งั้นปัญหาที่เข้ามานี่คุณแก้ไขไม่ได้คุณแพ้ศึกครั้งนี้แน่ๆนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของความรักนะคะคุณได้ Six of Swords นะสำหรับคนที่ ยังโสดอยู่นะคะในระยะนี้นะดูเหมือนกับว่าถ้าหากว่าคุณจะไปรักใครชอบใครอ่ะอาจจะยังไม่สมหวังหรืออาจจะยังไม่มีโอกาส ที่จะได้คุยกันนะคะหรือจะโอกาสที่จะได้เป็นแฟนกันในระยะนี้นะคนที่มีแฟนแล้วมีคู่กันแล้วคู่ไหนที่มีปัญหากันอยู่นะคะปัญหาต่างๆเนี่ยจะเริ่มคลี่คลายจะเริ่มหันมาพูดคุยเจรจากันได้เข้าใจกันมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาบ้างมันจะไม่ได้ดีขึ้นแบบปุ๊บปั๊บนะมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างไปต่างจังหวัดหรือเดินทางทางน้ำอะไรพวกนี้ด้วยกันแฟนคุณอาจจะเจ็บป่วยด้วยโรคเกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจนะคะ แล้วก็คู่ไหนที่ยังคุยคุยหรือความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนเนี่ยอาจารย์ก็ได้แต่บอกว่าคุณก็อาจจะต้องใช้เวลามากกว่านี้อีกนะคงจะยังไม่สมหวังในระยะสั้นๆระยะใกล้ๆนี้ต่อมานะคะไพ่ในภพมรณะนะคะคุณได้ Eight of Swords นะเอ่อชาวราศีพิจิกเป็นอะไรเป็นราศีที่ต้องต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของโรคติดต่อโรคโควิด สิบเก้า อะไรพวกนี้นะคะให้มากกว่าราศีอื่นมีโอกาสที่คุณอาจจะติดเชื้อจากโรคระบาดได้ง่ายนะคะพยายามอย่าไปอยู่ในที่ที่มันแออัดนะคะนะแล้วก็รักษาความสะอาดนะกินร้อนช้อนกลางล้างมือบ่อยๆนะคะโอเคปัญหาแล้วก็นอกจากนี้นะคะปัญหาสุขภาพของคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาสายตาแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเลือดตกยางออกจากของมีคมอะไรพวกนี้ด้วย ต่อมานะคะไพ่ในภพสุภานะคะคุณได้ Two of Pentacles นะ ช่วงนี้คุณอาจจะ ต้องหมุนเงิน ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นหนี้พวกบัตรเงินสดบัตรเครดิตค่อนค่อนข้างมากด้วยนะคะแต่ว่าเงินทองส่วนใหญ่ของคุณช่วงนี้ที่หมุนเข้ามาที่ต้องหาที่ต้องดิ้นรนเนี่ยก็เพื่อที่จะเหมือนแบบเอามารักษาหน้ารักษาตาตัวเองนะทำไปเพื่อแบบคล้ายๆแบบ กับอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะต้องทำไปเพื่อแบบเพื่อหมุนเงินมาเพื่อที่หาเงินเดินทางนะคะกับหาเงินเพื่อที่จะแบบมาต่อยอดธุรกิจเพื่อความมั่นคงความเจริญก้าวหน้าของตัวเองด้วยอ่ะก็ดูกระแสเงินสดกระแสเงินรับกระแสเงินออกให้ดีก็แล้วกันนะคะเพราะว่าตัวของคุณเนี่ยเรื่องของการใช้เงินเนี่ยมันก็มีเหมือนกับว่ามีความหละหลวมมีความเหลวไหลอยู่อ่ะนะคะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเดือนต่อต่อไปข้างหน้าจะหาเงินมาปิดยอดไม่ทันนะคะหาเงินมาผ่อนมาหาเงินมาคืนมาจ่ายบัตรเครดิตได้ลำบากนะ ต่อมานะคะไพ่ในภพกัมมะนะคะคุณได้ Ten of Pentacles นะคะนะเรื่องการงานใครที่ยังมีงานทำอยู่นะคะการงานยังมั่นคงยังโอเคดียิ่งโดยเฉพาะใครที่ทำงานในบริษัทที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายบ้านรถที่ดินทรัพย์สินขนาดใหญ่หรือว่าบริหารบริษัทที่บริหารจัดการสินทรัพย์อะไรพวกนี้นะคะก็ยังค่อนข้างมั่นคงนะมีโอกาสที่จะทำกำไรจากสินค้าต่างๆได้นะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยแม้แต่คนที่ตกงานน่ะก็ยังไม่ลำบากเลยนะก็จะยังพอมีช่วยครอบครัวเนี่ยช่วยให้ความช่วยเหลือนะใครที่คิดจะลงทุนเปิดกิจการอะไรของตัวเองอ่ะก็เดี๋ยวก็จะมีคนน่ะนะคะเอาเงินเอาทองหรือว่ามาช่วยเหลือด้านด้านการเงินของคุณได้ด้วย ต่อมาไพ่ในภพลาภะนะคะไพ่ใบนี้นะคะบอกว่าคุณเนี่ยช่วงนี้นะเรื่องเรื่องเก่าๆเรื่องราวในอดีตเนี่ยกำลังจะหวนกลับคืนมาอีกครั้งนะคะใครที่มีเคยมีคดีความก่อนหน้านี้นะคะมีโอกาสที่จะได้ข่าวดีถ้าหากว่ามีการฟ้องร้องอะไรกันแล้วเกี่ยวข้องกับเงินทองเนี่ยคุณก็จะมีโอกาสได้โชคได้ลาภหรือได้เงินทองจากการฟ้องร้องคดีความด้วยนะเรียกว่าโชคลาภครั้งนี้นะคะในช่วงเดือนมีนาคมจะจะเกิดขึ้นจากสิ่งที่คุณเนี่ยเคยสร้างเคยทำเอาไว้นั่นเองนะคะต่อมานะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Strength นะคะกำลังบ่งบอกว่าดวงคร่าวๆของคุณในช่วงเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไรซึ่งต้องบอกไว้เลยว่าช่วงเดือนเมษายนนี้นะจริงๆแล้วอ่ะก็จะมีเรื่องแบบน่าเหนื่อยใจมีปัญหาแบบหินหินเข้ามาให้คุณจัดการหรือว่ามีความหรือว่ามีตัวแสบอยู่ข้างอยู่รอบๆตัวคุณให้คุณต้องกำลาบอ่ะซึ่งไพ่ใบนี้นะมันบอกว่าไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ยคือคุณจัดการได้ทุกสิ่งทุกอย่างแน่นอนนะคะไม่ต้องไม่ต้องแบบร้อนใจไปไม่ต้องแบบตีโพยตีพายเลยนะชาวพิจิกจัดการได้ทุกเรื่องเลยทุกคนอย่างแน่นอนเลยเชียว นะก็ ระมัดระวังในเรื่องของแบบสุขภาพจิตสุขภาพใจนิดนึงนะคะอย่าเอาใจไปปักไว้กับอดีตนะคะอะไรที่มันเสียไปแล้วก็ช่างมันแก้ไขปัญหาแล้วก็อยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดดีกว่านะคะสำหรับชาวราศีพิจิกนะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับดวงชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะใครที่จะสนใจดูดวงกับอาจารย์หุยก็ติดต่อได้ทาง ไลน์ ไอ ดี แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ซึ่งอาจารย์จะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะอาจารย์พูดผิดตะกักหรือว่าผิดพลาดอะไรไปอาจารย์ก็ขออภัยวันนี้ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย